คุณผู้ชมพูดถึงความสวยความน่ารักนะคะ เรายังเกาะติดอยู่ที่คนนี้ค่ะ
อา
เมื่อวานพูดถึงทั้งวันเชอรี่ไม่มา
เออเสียดาย
อแมนด้าออบดัมคุณผู้ชม
เฝ้าเชียร์อยู่หน้าจอเหมือนกันพี่
เป็นยังไงล่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
น้องทำเต็มที่แล้วสุดยอดมาก
นะคะ อย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะ ถึงจะคว้ามงที่3มาไม่ได้ แต่ก็คว้าใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ ล่าสุดนะคะ น้องอแมนด้าตื่นแล้ว
เออ
ตื่นแล้วเพราะว่าเวลามันต่างกันเมืองไทยอ่ะ
ก็ให้น้องพักผ่อนบ้าง
ใช่นะคะส่งคลิปตรงมาจากรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ กล่าวขอบคุณแฟนๆนางงามที่ส่งใจเชียร์เธอเมื่อวานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับอแมนด้า
ค่ะ
ชุดสดใสมากจริงๆนะคะ เธอรู้สึกขอบคุณมากไปฟังเสียงเธอสดใสจริงๆค่ะ
คอยมอบความรัก สวัสดีค่ะ อยู่กับอแมนด้าชลิสาออบดัม Miss Universe Thailand นะคะ ได้อยากจะขอบคุณแฟนๆ ชาวไทยทุกคนนะคะ ที่คอยมอบความรัก แล้วกำลังใจให้ด้าตลอดสำหรับการประกวดในครั้งนี้ ยังไงก็ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเราแล้วนะคะ เพราะว่ารักรออยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขึ้นมากเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินกลับแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ฟากนางงามรุ่นพี่คุณปุ๊กลุกนี่เขา
ค่ะ
ค่ะ
ปี 2010 ใช่ไหมเ
ใช่
อืม
ขาส่งกำลังใจมาโพสต์ยาวเลยพร้อมมงกุฎ
ค่ะ นี่ปุ๊กลุกเขาบอกว่าเอาจริงๆปีนี้ก็ผิดหวังนิดนึงเนาะที่ปีนี้สาวไทยไม่สามารถคว้ามงกุฎมาได้ตามที่แฟนๆหวังเอาไว้
ค่ะ
ค่
ค่ะ
พร้อมกับส่งคลิปให้กำลังใจนางงามรุ่นน้องผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยคุณผู้ชม
ะ อืม
นี่สวยอ่ะ
ปุ๊กลุกเนี่ยบอกเลยว่าเชื่อว่าน้องทำดีที่สุดแล้วถึงไม่คว้ามงแต่ได้ใจคนทั้งประเทศค่ะ
ให้กำลังใจน้องอแมนด้ามากๆเลยนะคะว่า น้องสุดยอดแล้วก็เต็มที่มากๆเลยถึงแม้
ปุ๊กลุกสวย
สวัสดีค่ะปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะให้กำลังใจน้องอแมนด้ามากๆเลยนะคะว่าน้องสุดยอดแล้วก็เต็มที่มากๆเลยถึงแม้จะไม่ได้มงกุฎหรือรางวัลกลับมานะคะแต่อยากบอกว่าพวกเราภาคภูมิใจในตัวน้องมากๆแล้วก็พวกเรารู้ว่าน้องตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากแค่ไหนนะคะถึงแม้ไม่ได้มงกุฎแต่น้องได้ใจจากคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะสุดยอด
ว่าอย่าลืมนะอแมนด้า top 10 Miss Universe นะ
ใช
ยอดไป่เลยจ้า
number one
อีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะที่เคยเข้าไปถึงรอบ 6 คนสุดท้ายเวที Miss Universe ปี 2016 นี่เลยน้องน้ำตาลชลิตาคุณผู้ชมค่ะก็ได้ฝากส่งกำลังใจให้สาวอแมนด้าด้วยนะคะซึ่งสาวน้ำตาลชื่นชมสาวอแมนด้านะว่าครั้งนี้เธอทำดีที่สุดแล้ว
go to Thailand สวยจริงอ่ะ
สายสะพายที่แบบแกร่งแล้วก็พร้อม
พร้อมชื่นชมว่าสายสะพายไทยแลนด์เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นทุกปีนะจ๊ะ
ไม่ต้องเสียใจเลยคือทุกคนเนี่ยคนไทยทุกคน สวัสดีค่ะ น้ำตาลเองนะคะตาลก็อยากจะบอกอแมนด้าว่าเก่งมากๆแล้ว แล้วก็เป็นสายสะพายที่แบบแกร่งแล้วก็พร้อมทุกอย่างจริง ๆ คือจะบอกว่าไม่ต้องเสียใจเลยคือทุกคนเนี่ยคนไทยทุกคนนะภูมิใจในตัวอแมนด้ามากๆภูมิใจในที่เรามีสายสะพายไทยแลนด์ที่แบบแข็งแกร่งขึ้นทุกปีนะคะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้อแมนด้าต่อไปไม่ว่าจะทำอะไรในทุกๆเรื่องนะคะ ก็สู้ๆนะคะ
นี่แหละนะคะเราก็ให้กำลังใจอแมนด้าเหมือนกันนะคะดูจากยอดติดตามของอแมนด้านะเมื่อวานนี้พุ่งไปล้านแล้วนะ
ค่ะ นี่ปังจริง
ใช่
ใช่
ล้านคนแล้วนะ
คือก่อนไปอ่ะ200,000เธอ
สุดยอดมากแสดงว่านี่ไง
คนทั้งโลกอ่ะ follow
นางงามแฟนนางงามชื่นชอบจริงๆนะคะ
ใช่
จริง
สวยจริง
ค่ะนะคะก็กลับมาเตรียมต้อนรับได้เลยนะคะเห็นหลายคนเนี่ยจองไปสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
เออน่ารัก
เตรียมต้อนรับนะ
ก็เป็นกำลังใจให้อแมนด้าด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ดีใจด้วย
จ้า
ช่วง